สวัสดีจ้าสำบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักสุขุสุขคน บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี สุขุสุขคน เข้าสู่ช่องน้อยๆของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้เฮากลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ มาพบกันมื้อนี้มาพบกันกับประเด็นหัวข้อที่ว่า ปัญหา พี่น้อง บ่ถืกกัน หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปัญหาพี่น้อง อิจฉากัน นะคะ ประเด็นปัญหานี้นะคะลูกพ่อแม่เดียวกันบ่ถืกกัน อิจฉากัน เป็นหยังจังอิจฉากันเป็นหยังจังซังกัน ทั้งๆที่นะคะพ่อแม่ เลี้ยงใส่กัน กินข้าวหวดเดียวกัน กินแกงถ้วยเดียวกันตั้งแต่ลืมตาตั้งแต่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มาบ่ว่าครอบครัวนั้นพ่อแม่สิมีลูกหลายคนหรือลูกน้อยคน เป็นหยังคืออิจฉากัน บ่อเกิดของปัญหาสังคมเลยก็คือ เกิดมาจากสถาบันครอบครัว ตั้งแต่นี่ละเริ่มแรกๆเลยนี่ละแม่แต่ลูกพ่อแม่เดียวกันก็ยังอิจฉากัน ก็ยังซังกัน ก็ยังชิงดีชิงเด่นกัน นะคะ แข่งกัน ทั้งหลายนะคะ ถ้าคนที่มีจิตสำนึกที่ใฝ่ดีเขาต้องแข่งกับเพื่อนบ้านบ่แม่นมาแข่งชิงดีชิงเด่นได้ลูกพ่อแม่เดียวกัน คนเฮาลูกพ่อแม่เดียวกันมันต้องเกื้อกูลกันสนับสนุนส่งเสริมกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ปรึกษาหารือกันได้ทุกอย่างนี่เขาเอิ่นว่าครอบครัวที่ดีนะคะประเด็นปัญหาหลักบ่เกิดของการที่แบบว่าเป็นอย่างลูกพ่อแม่เดียวกันคือจังซังกัน คือจังอิจฉากันคือชิงดีชิงเด่นกัน นะคะ ประเด็นปัญหาหลักเลยคือหนึ่งนะคะ เกิดจากการที่พ่อแม่เลี้ยงดูลูกบ่เป็น สอนลูกบ่เป็นอบรมลูกบ่เป็นบ่สอนลูกให้แพงกัน ประกอบกับลูกกับบ่คิดจักหน่อยถึงพ่อแม่เลี้ยงบ่เป็นเจ้าบ่มีความผูกพันกันเลยหรือในลูกพ่อแม่เดียวกัน ถ้าหากในกรณีที่มองอีกมุมหนึ่งนะคะถ้าพ่อแม่เลี้ยงบ่ดี อบรมลูกบ่ดีสอนลูกบ่เป็น หมู่เจ้าก็บ่แพงกันจักเม็ดเลยหรือ นะคะ ประเด็นต่อมานะคะข้อที่สอง เกิดมาจากเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านหรือสิ่งแวดล้อม หรือพี่น้องที่บ่ประสงค์ดีกับลูกพ่อนั่นลูกแม่นั่น เขาเหย้าให้ซุมเจ้าซังกัน เยาะให้หมู่เจ้าผิดกันและเขาไป หลอยหัวลับหลังอยู่ เขาเอิ่นว่า เหยื่อของสิ่งแวดล้อมประกอบกับว่าลูกครอบครัวนั่น ปึกบ่จักคิดตกเป็นเหยื่อการเหย้าให้ซังกันเองนะคะ ประเด็นต่อมา ย้อนว่าคนผู้นั้นเกิดมาผู้ดีกว่าหมู่ เกิดมาหน้าตาดีกว่าหมู่บ่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียว เก่งนำฉลาดนำเป็นคนเป็นตาฮักตาแพงไปหมด ก็เลยเกิดการเปรียบเทียบเปรียบเปรยกัน นะคะ เนี่ยประเด็นปัญหาหลักมันมาจากข้อนี้นะคะ และกับการอิจฉาริษยากันการซังกันในบรรดาลูกพ่อแม่เดียวกัน นําพรถอดบทเรียนออกมาได้สามระดับพี่น้อง ถ้าระดับปกติธรรมดา ผิดกันซังกันธรรมดาเถียงกัน ด่ากัน สักพักกระถือกัน แต่ยังคงมีความผูกพันสัมพันธ์ต่อกันอยู่ ยัง ยังเยี่ยมยังคอยกันอยู่ยังคงมีเยื่อใยสายสัมพันธ์ของคำว่าลูกพ่อแม่เดียวกันระดับที่สอง ผิดกันระดับกลาง ชนิดที่แบบว่า ผิดกันเถียงกันชนิดเอาเป็นเอาตายชิ่งดีชิ่งเด่นผิดกันแล้วบ่เบิ่งกัน เป็นบ่เบิ่งกันตายบ่เบิ่งกัน บ่ข่าวบ่ข้าวกันบ่ดูดำดูดีบ่มีความผูกพันกันบ่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็บ่ดูแลกันเลยบ่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องร้าย นี่คือระดับกลาง ระดับรุนแรงขึ้นมาความอิจฉาริษยาของลูกพ่อแม่เดียวกันนะคะ ระดับนี้ถึงขนาดฆ่ากันตายได้พี่น้อง บ่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือกำลังอยู่ในครอบครัวเดียวกันพ่อกับแม่ตามหน้าข่าวปรากฏให้เฮาได้ ได้ฮู้ได้เห็นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้ากรณีที่แบบว่า อิจฉากันอยู่แล้วยิ่งเพิ่นมีครอบครัวได้พี่น้องยิ่งเพิ่นได้แต่งงแต่งงานกันไปฝ่ายชายก็มีเมียฝ่ายหญิงก็มีผัวพี่น้อง ยิ่งเพิ่มระดับความรุนแรงความอิจฉาริษยาชิ่งดีชิ่งเด่น กันหนักขึ้นเป็นหยังพี่น้อง เพิ่นมีหมู่เด้ เพิ่นมีคู่โสกันเด้เพิ่นมีเมียเพิ่นเด้เพิ่นมีผัวกันเด้พี่น้อง ด้วยเหตุนี่ล่ะ ยิ่งผู้ใดนะคะได้เมียบ่ดี ได้ผัวบ่ดี เข้ากันเลยบัดทีนี้ไปนำกันอ่อมลอมนั่นล่ะค่ะเป็นการยุแย่งตะแคงรั่วให้อ้ายน้องเขาผิดกันจนถึงขั้นฆ่ากันตาย นะคะ อิจฉากันตอนอยู่นำพ่อนำแม่นะคะตอนวัยน้อยหรือวัยหนุ่มสาว ย้อนว่าเรียกร้อง จุดสนใจจากพ่อจากแม่ อยากให้พ่อแม่มาเบิ่งเจ้าของผู้เดียวฮักเจ้าของผู้เดียวบ่ให้ฮักผู้อื่น นะคะ ถ้าผิดกันชังกันอิจฉาริษยาในระดับที่ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวต่างฝ่ายต่างแต่งงานไปแล้ว ญาติมรดกพ่อแม่ญาติทรัพย์สินพ่อแม่ยุให้พ่อแม่ซังนำเด้พี่น้องบางครอบครัว แม่นบ่ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะคือบ่อเกิดของปัญหาสังคม ครอบครัวนะคะ มีลูกแค่สองคน ยังบ่ถือกันยังสอนลูกให้แพงกันบ่ได้ จะนับประสาอิหยังลูกหลายคนพี่น้อง นี่ล่ะปัญหาหลักๆอ้ายน้องลูกพ่อแม่เดียวกันคืออิจฉากันคือซังกัน คือชิงดีชิงเด่นกันคือแข่งกัน แทนที่สิไปแข่งที่บ้านที่เมืองแต่มาแข่งลูกที่เฮือนเดียวกันเองลูกพ่อเดียวกันลูกแม่เดียวกันเอง ย้อนว่าพ่อแม่บ่สอนลูก สอนบ่ให้ลูกแพงกันมาแต่น้อย มันก็เลยซึมซับ ค่อยๆซึมซับขึ้นมาทีละเล็กละน้อยจนเฒ่า ข้อสุดท้ายผิดกันชนิดรุนแรงรุ่นฆ่ากันตายนี่พี่น้องบางคนนี่ฟ้องกันขึ้นโรงขึ้นศาลเอาเป็นเอาตายได้พี่น้อง เนี่ย แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ ต่างคนต่างอยู่พี่น้อง แบบว่าอย่าไปสนใจกันเลยอยู่ไผอยู่มันอย่าไปเว้าส่อเสียดเหยียดหยามกันอย่าไปยุแย่งตะแคงรวยคนนั้นคนนี้หรือให้เพื่อนบ้านมาซังนำหมู่เจ้าซังแต่หมู่เจ้ากับพ่อแล้วนี่ค่ะแนวทางการแก้ไขปัญหาสมมติว่าถ้าพ่อแม่ล้มเสียหายตายเสียจากแล้วนะคะหรือถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่กับเบิ้งแต่พ่อแต่แม่นั่นล่ะพี่น้องก็บ่ต้องไปสนใจกันนี่คือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดพี่น้อง อย่าไปยุ่งเกี่ยวกัน ถ้าตราบใดที่บ่มีผู้ใหญ่บ่มีผู้น้อยบ่มีคนที่แบบว่าพ่อสิมาอบรมสั่งสอน สร้างความสมัครสมานสามัคคีนำกันในครอบครัวนั้นใด นะคะนี่คือประเด็นปัญหาเขาเอิ้นว่าปัญหาโลกแตกที่เกิดขึ้นในสังคมไทยทุกยุคทุกสมัยตราบใดที่ลูกพ่อแม่เดียวกันยังบ่มีความคิด ยังบ่มีสายใยผูกพันกันนะคะ บางคนนะคะคิดว่าเจ้าเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันกับข่อยเจ้าต้องซ้ำกัน ปึกคือกัน โง่คือกัน เจ้าบ่ต้องรวยลื่นข่อย เจ้าต้องส่ำกันกับข่อย เจ้าลื่นข่อยบ่ได้ข่อยต้องดีกว่าหมู่ มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ในเมื่อท้องคนละเทื่อ สเปิร์มคนละตัว ไข่คนละใบมันสิคือกันบ่ได้ แม้นสิ่งสิมีส่วนคล้ายคลึงกันอาจจะเป็นหน้าตาหรือบุคลิกท่าทาง แต่ความคิดและนิสัยใจคอบ่คือกันเด้พี่น้อง ยิ่งได้รับการอบรมหรือการศึกษาที่แตกต่างกัน รับรองว่าบ่คือกันแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือประเด็นปัญหาหนึ่งที่นําพรหยิบยกขึ้นมาบอกกล่าวบอกเว้าต่อ เอฟ ซี ของนําพร เพราะว่านําพรคิดว่าปัญหานี้น่าจะเกิดกับทุกจุ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จุ่มในภาษาบ้านนําพรคือโคตรเหง้าศักราช คำว่าโคตรคำว่าเหง้าภาษาอีสานบ่ได้ถือว่าคำหยาบเด้ค่ะพี่น้อง บางคำบางบางถ้อยคำบางวลีนะคะ ภาคนี้ถือว่าเป็นเป็นคำบ่แม่นคำหยาบ แต่วลีนี้คำนี้ไปเว้ากับอีกภาคหนึ่งถือว่าเป็นคำหยาบหรือคำบ่สุภาพทันทีนะคะ จงเข้าใจกันณจุดนี้นะคะ นี่ล่ะค่ะนี่ก็คือประเด็นปัญหาที่แบบว่าญาติพี่น้องลูกพ่อแม่เดียวกันเป็นหยังคือซังกันคือผิดกันคืออิจฉากัน ประเด็นปัญหาหลักหลักก็มาจากการเลี้ยงดูที่บ่ถูกวิธีพ่อแม่สอนลูกบ่เป็นบ่ได้สอนลูกให้ฮักกันแพงกัน นี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี ถ้าหาก เอฟ ซี คิดว่า อี พี นี้พอเกิดประโยชน์พอให้สร้างแง่คิดนะคะก็ฝากแหน่ฝากซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปกับนําพรในเด้อจ้า ฝากในเด้อฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแหน่เพื่อว่าจะบ่ได้พลาด ในการรับชมการลงคลิปใหม่ของนําพรนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ นําพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้าสำบายดีค่ะ เอฟ ซี สุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุคนกันเด้อจ้า